ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันนะครับ โคมไฟโซล่าเซลล์ระบบ 6 โวลต์นะครับ 6 โวลต์ลดแสงอัตโนมัตินะครับ นี่ครับให้ดูความสว่างนะครับผมจะเทียบกับระบบ ใช้หลอด 3 โวลต์ให้ดูนะครับ จริงๆโคมไฟโซล่าเซลล์ที่ขายทั่วไปอะ ที่ขายราคาประมาณ 1,000 บาท หรือว่าไม่เกิน 1,000 บาทในช่วงเนี้ย นะที่ผมเห็นอ่ะ อันนี้ให้ดูกับไฟปลูกต้นไม้นะครับ ระบบ 6 โวลต์นะครับให้ดูความสว่างนะครับ เข้มมาก แล้วก็ อันนี้ปรับลงมา ปรับความสว่างลงมาเหลือประมาณ 70% ปลูกดอกอินทวานะครับ ดอกพุดอินทวานะครับ ในที่อับแสงเป็นดอกนะครับ พุดอินทวาต้องการแสงมากนะครับ เป็นดอกนะครับ อันนี้ปรับแค่ 70% ที่ปรับ 70% หมายความว่าผมอยากให้มันถึงเช้า อันนี้ก็คือเป็นชุดหลอด 3 โวลต์ 2 ชุดหลอดเอามาอนุกรมกันเป็น 6 โวลต์นะครับ อีกชุดหลอดหนึ่งอยู่ข้างบน อีกชุดหลอดหนึ่งอยู่ข้างล่าง แล้วก็เอาตรงขั้วมันอะมาอนุกรมกันนะครับ นี่ครับ ก็แสงสี warm white ก็จะเหมาะกับ พืชดอกอะ สี warm white เหมาะกับพืชดอกนะครับ ที่หน้าร้านผมจะเปิด ตั้งแต่6โมงถึง3ทุ่มครึ่งเปิด 100% เต็มนะครับ แล้วก็ก่อนนอนผมจะปรับเหลือประมาณ 60-70% สว่างถึงเช้านะครับ ในระบบ 6 โวลต์ 4 ก้อนนะครับ อันนี้3 โวลต์นะครับ ระบบ 3 โวลต์ที่เอาแบต4ก้อนเอามาอนุกรมกันเอามาขนานกันนะครับ4ก้อน นะครับ ซึ่ง โคมไฟที่มันโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่ไม่เกิน 1,000 อ่ะที่ผมเล่นเขาก็จะใช้แบตขนานกันแบบนี้แหละ นะครับ แล้วก็อาจจะมีการ boost แล้วก็ค่อยๆลดแสงลงมานะครับ boost สว่างช่วงแรกนะครับ แต่คราวนี้เราจะมาเล่น 6 โวลต์กันเลย เราจะเอาแบตมาอนุกรมกันนะครับ นี่ผมให้ดูว่าระบบ 3 โวลต์เที่ยวแบตขนานกัน แล้วต่อแบบนี้ต่อแบบขนานกันนะครับ ต่อหลอดแบบขนานกันเอา2ชุดหลอดมาขนานกัน จะให้ความสว่างขนาดไหนนะครับ ในช่วงติดช่วงแรก อันนี้ระบบ 3 โวลต์ 50 นะครับ ซึ่งระบบ 3 โวลต์เมื่อใช้กับหลอดไฟที่ผม ทำขึ้นมาหลอดที่ใช้เลนส์ช่วย เอา COB มาบวกกับหลอดลูกปัดเนี่ย มันแค่ 3 โวลต์ก็ใช้กับพุทธอินทวาได้นะครับ คราวนี้เราใช้ 6 โวลต์ได้อีกนะครับ ยิ่งความเพิ่มความสว่าง นี่เป็นการต่ออนุกรมกันนะครับ เอา 2 ชุดหลอดมาอนุกรมกันนะครับ เอาบวกกับลบมาใส่กัน แล้วก็บวกกับลบที่เหลือก็เอามาต่อกับแหล่งจ่ายนะครับ นี่ครับ เป็นอนุกรมการ จะใช้พลังงาน 6-7 โวลต์นะครับ เพราะว่าตัวหลอด COB หรือหลอดลูกปัดเนี่ยครับมันจะใช้ช่วงโวลต์อยู่ประมาณ 3.2 ถึง 3.6 โวลต์ครับอยู่ในช่วงนี้ อันนี้เป็น ตัว ที่ทำในคลิปนี้เลยครับเป็น 6 โวลต์อนุกรมกันนะครับแล้วก็ใส่กับ โมดูล yx408 ลดแสงอัตโนมัตินะครับ การที่เราใช้ 6 โวลต์ลดแสงอัตโนมัติได้จะเป็นการประหยัดพลังงานมากนะครับ นี่ครับแสงจ้านะครับ 93 3 โวลต์ให้แสงที่ 50 นะครับ อันนี้ก็เป็นโคมไฟที่ติดตั้งไว้สูงพอสมควรนะครับ สูงพอสมควร แล้วก็วัดได้ 90 นะครับเมื่อกี้อันนี้วัดได้ 64 ก็คือเป็นการ อันนี้ผมให้ดูถึงการลดแสงแล้วนะครับลดแสงอัตโนมัติของตัว ระบบ 6 โวลต์กับ yx408 นะครับมันจะลดแสงอยู่ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ 5 ชั่วโมงแรก คือ 5 ชั่วโมงแรกเป็นช่วงที่เราใช้ชีวิตตอน พระอาทิตย์ตกดินนะครับจะต้องใช้แสงมากพอสมควร แล้วพอ ช่วงถึงช่วง 5 ชั่วโมงแรกก็จะเป็นระดับแสงที่ ต่ำสุด ไปจนเช้านะครับ คือตัว yx408 เนี่ยมันจะมีตัวล็อกแสง ตัวล็อกแสงมันจะมี 5 ระดับนะครับ กด ถ้าระบบถ้าระดับต่ำสุด จะเป็นระดับที่ 1นะครับ แล้วก็ระดับที่ผมเปิดถึงเช้าผมจะปรับไปที่ระดับที่ 3แล้วก็ถ้าจะเอาแสงจ้าที่สุดก็ระดับที่ 5นะครับแล้วจะมีการลดแสงไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้พื้นมันสว่างอยู่นะครับ พื้นมันสว่างอยู่แต่กล้องไปโฟกัส ตัวมือถือมากกว่า ถ้าเป็นตัว3โวลต์มันจะอยู่ประมาณ 7-8 นี่แหละนะครับตรงนี้ มันจะแต่ตัวนี้ใช้ได้ 14ได้สว่างมากกว่านะครับ คราวนี้เราก็จะมาดู6โวลต์6โวลต์ ตัวเดิมที่ในคลิปก่อนๆที่ผมทำมาเทียบกับ6โวลต์ yx408 นะครับ ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ6โวลต์ตัวเดิม อันนี้ใช้กับแผง6โวลต์20วัตต์นะครับ หรือ6โวลต์18วัตต์นะครับซึ่งแผง6โวลต์20วัตต์6โวลต์18วัตต์อาจจะมากับพวกโคมไฟ โซลาร์เซลล์300วัตต์นี้นะครับเผื่อเพื่อนๆซื้อมาก็จะได้แผงแบบนี้มา หรือว่าหาซื้อก็ได้เขามีขายอยู่นะครับ อันนี้แบบเดิมนะครับที่ทำขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการชาร์จเข้า แล้วก็เราก็มาปรับโวลต์ก่อนที่จะมาชาร์จแบตนะครับใช้ MT3608 โมดูล MT3608 step up ขึ้นมาปรับโวลต์นะครับ นี่นะครับ สำหรับพอร์ตข้างๆนะครับ DC jack ข้างๆ ถ้ามันเสียนะครับ ก็ใช้ตัวนี้แทนก็ได้นะครับ Xt30 หรือ Xt60 Xt60 มันก็จะตัวใหญ่ขึ้นมานะ ผมว่า Xt30 มันเล็กดีกระทัดรัดดีก็เลยใช้ Xt30 มันจะไม่มีปัญหาเลยครับ ไม่มีปัญหาเรื่องขั้วเลย บางทีถ้าใช้ แบบ DC jack อะบางทีมันอาจจะเสียได้ขั้วมันอาจจะเสียได้ เวลาเราหมุน หรือว่าเวลาถอดบ่อย ก็คือหลักการก็คือว่าเราเอา ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาเข้ากับโมดูลMT3608 ตัวเนี้ย ปรับโวลต์ขึ้นมาเป็น 7.3 โวลต์นะครับ 7.3 หรือ 7.0 ก็ได้ในการชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ ถ้าเราเอาแผงโซลาร์เซลล์ 6 โวลต์มาเลยอ่ะ มันจะโวลต์มันจะอยู่แค่ประมาณ 6 โวลต์กว่าๆนะครับโวลต์บูตอาจจะโวลต์เริ่มต้นอาจจะแค่อาจจะอยู่ที่ 7 โวลต์แต่พอใช้ไปนานๆแล้วมันจะอยู่ที่แค่ประมาณ 6 โวลต์ นะครับ เราเลยต้องใช้ MT3608 ในการ step up ให้มันเป็น 7 โวลต์นะครับ พอ 7 โวลต์หรือ 7.3 โวลต์เนี่ย แล้วเราก็เอามาเข้ากับแผงนะครับ ช่องแผงของตัว Solar Charger Controller นะครับ สำหรับแบตเตอรี่เราต้องใช้แบบมี balance ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมเปรียบเทียบให้ดูว่าไอตัวไม่มี balance มันต่างกันยังไงนะครับ แบบมี balance ก็แบบที่ผมใช้เนี่ย แบบนี้ฮะแบบมี balance นะครับ นี่แบบเดิมเอามาเทียบให้ดู ก็คือแบต ลิเธียมไอออนฟอสเฟตอะ 3.2 โวลต์ชาร์จเต็มมันจะอยู่ที่ 3.65 โวลต์นะครับ พอเราเอามาอนุกรมกัน 2 ชุด แล้วเราก็ใช้โวลต์ชาร์จประมาณ 7.3 โวลต์ แต่ไอตัว 7.3 โวลต์มันก็ผมก็เคย ใช้USB tester วัดนะครับ บางทีเราอาจจะปรับไปที่ 7 โวลต์ก็ได้นะครับ มันอาจจะชาร์จได้แรงกว่า สำหรับบางตัวนะ บางตัวไอตัวไฟปลูกต้นไม้อะ ผมปรับที่ 7 โวลต์อ่ะมันชาร์จได้แรงกว่า 7.3 โวลต์ครับ ก็คือที่บอกตรงนี้คืออยากให้เพื่อนๆใช้ USB tester วัดด้วยนะครับ เวลาเราปรับโวลต์แล้วมันได้โวลต์แรงไหมเวลาเราชาร์จกับแผงโซลาร์เซลล์ ไอ้ที่ว่า แบตชาร์จเต็มอ่ะ 3.65 โวลต์เนี่ย จริงๆพอชาร์จเต็มพอถอดที่ชาร์จออกมันลดลงมาเหลือ 3.4 ประมาณนี้ แบตตัวนี้มันเป็นแบบนี้ ลดไปประมาณ 3.4 โวลต์ 3.5 โวลต์เนี่ย คือ ถ้าเราใช้ 7 โวลต์ชาร์จอาจจะได้แรงกว่า ในบางกรณีที่เรา ลองต่อดูนะครับ ก็คือว่าไอตัวที่เราจะตั้งค่าในการชาร์จเนี่ย เราต้องวัดด้วยนะครับ ตรง MT3608 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวลดแสงนะครับ ตัวลดแสงตัวนี้ คือถ้าเราไม่ลดแสงมันจะเป็นแสงเต็มที่มาเลยนะครับ ปล่อยเต็มที่มาเลย และจะใช้ได้ประมาณ 6 สว่างจ้าใช้ได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราลดแสงแล้วเราจะใช้ได้ทั้งคืนนะครับ ตัวนี้เป็นการต่ออนุกรมแบบที่ ใกล้ๆกันอ่ะ ผมก็มาให้ดูเป็นตัวอย่างนะ หรือว่าเราทำเป็นสองขาแบบนี้ก็ได้ สองขาแบบนี้ คือระบบ 6 โวลต์นะ เราไม่ต้องใช้แบตก็ได้นะ ถ้าเพื่อนใช้ตอนกลางวันน่ะ เพื่อนใช้ตอนกลางวันทำแบบเนี้ย ต่อเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์เลยก็ได้ ถ้า แผงโซลาร์เซลล์ส่งพลังงานมา มันก็ติดอะติดตอนกลางวันเราก็มาต่อในห้องก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้แบตเลยก็ได้ เพราะว่า ช่วงของแผงมันก็ไม่เกิน 7 โวลต์อยู่แล้ว แล้วมันก็เข้ามาหลอดเลย เราไม่ต้องใช้ตัวอะไรมาช่วย ลดช่วยเพิ่มอะไรเลยนะครับ เนี่ยเสียบเลยแผงโซลาร์เซลล์เสียบตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ไอชุดนี้ผมใช้กับต้นไม้ที่อยู่ในที่อับแสงนะครับ เอาแผง6โวลต์มาเสียบ แล้วก็ ไฟ ส่องเลยนะครับ เป็น6โวลต์ คือเป็น สองชุดหลอด ชุดหลอด3โวลต์ 3.2 ถึง 3.5 โวลต์ สำหรับหลอดสีแดงครับ ตัวนี้หลอดสีแดงจะเป็นช่วยให้พืชมีดอกนะครับ ผมจะใช้ไดโอดกั้นนะครับ ช่วยลดโวลต์ลงมา 0.6 โวลต์นะครับ เห็นว่าสีแดง สีแดงของขั้วบวกนะครับ สีแดงขั้วบวก พอมาเจอไดโอดลด โวลต์มันจะลดลงมา เพราะว่า หลอด สีแดงอ่ะมันใช้ ช่วงโวลต์อยู่ประมาณ 2.6 2.8 นะครับโวลต์นะครับ เราต้องลดโวลต์ให้มันนะครับ ถ้าเราไม่ลดโวลต์เข้า ก่อนเข้าหลอดสีแดงอ่ะ โวลต์ที่มา 3-4 โวลต์มันจะไปหลอดสีแดงเข้มมากๆนะครับ แล้วหลอดอื่นมันจะ drop ลง แล้วหลอดสีแดงจะทำงานหนัก โอเคครับ อันนั้นเป็นชุดเก่านะครับ มาดูชุดใหม่ที่ทำขึ้นมาเป็น 6 โวลต์ลดแสงอัตโนมัตินะครับ จะโล่งโล่งขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเราเอาตัว solar charger ระบบ 6 โวลต์ออก เราเอาตัวปรับแสงออก เราตัวลดแสงอัตโนมัติตัวลดปรับแสงออกนะครับ เพราะว่าในตัว YX408 มันมีระบบปรับแสงของมันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องเก็บรีโมทไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ร่วมกัน เนี่ย แล้วก็จาก ดูนี้ก็จากแผงโซล่าเซลล์มาแล้วก็มาเข้า MT3608 ตั้งโวลต์ที่ 7.3 โวลต์นะครับ หรือ 7.20 โวลต์ก็ได้ ลองดูนะครับว่าตัวไหนมันชาร์จได้แรงนะครับ ถ้า 7.0 โวลต์มันก็เหมือนกับ แบตอะไรแบต 3.5 โวลต์ 2 ตัว ก็อย่างที่ผมบอกอะมันชาร์จเต็มอยู่ที่ 3.65 โวลต์นะแต่พอเอาที่ชาร์จออกแล้วมันลดลงมาเหลือ 3.4 โวลต์เลยนะครับ พอเราเอามาอนุกรมกัน มันก็จะเป็นระบบ แบต 6.4 โวลต์ หรือ 7 โวลต์เนี่ยพอเราเอาแบต 3.2 โวลต์มาอนุกรมกัน 2 ซีรีส์เขาจะเรียกว่าแบต 6.4 โวลต์นะครับ 12 แอมป์นะครับ เพราะว่าก้อนหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบต 3.2 โวลต์ 6,000 นะครับ 6,000 มิลลิแอมป์อหรือว่า 6 แอมป์อนะครับ นี่ครับรีโมทของ โมดูล YX408 นะครับ ตรงข้างๆนะครับ มันจะเป็นตัวล็อกแสงได้นะครับ ปรับได้ 5 ระดับขึ้นลงนะครับสำหรับลดแสงอัตโนมัติเราใช้ตัว auto นะครับ อันนี้ 3 ชั่วโมงลดแสงอัตโนมัติ 5 ชั่วโมงลดแสงอัตโนมัติ 8 ชั่วโมงลดแสงอัตโนมัตินะครับ คือพอมันครบแล้วมันก็จะดับเลยนะครับไอตัว 358 เนี่ยแต่เราจะมาเล่น auto หรือว่าเล่นข้างๆ เล่นข้างๆคือล็อกแสง เป็นระดับถ้าระดับ3อ่ะถึงเช้าแน่นอนชัวร์นะครับ หรือว่าปรับระดับสูงสุดก่อน ปรับระดับสูงสุดก่อนแล้วก็สัก 3 ชั่วโมงแล้วก็มาปรับระดับ 3 อันนี้ก็ถึงเช้าครับแบต4ก้อนไม่มีปัญหา 4 ก้อน 2 ซีรีส์นะครับ ก็คือ เอามาขนานกัน 2 ก้อน นะครับ คราวนี้มาดูว่า YX408 มัน ใช้ได้จริงๆเหรอกับ 6 โวลต์นะครับ อันนี้เป็นคู่มือมันนะครับ คู่มือเขาบอกว่าใช้กับแบต 3.2 โวลต์นะครับ ใช้กับแบต 3.7 โวลต์ แล้วก็หาไอตัวป้องกันการชาร์จมา ตัว BMS มันนั่นแหละครับ มาป้องกันด้วยนะครับ แบต 3.7 โวลต์ก็แบตพวก 18650 อะไรพวกนี้ แต่ความจุมันจะไม่เยอะไงครับ แต่เขาไม่ได้บอกว่าห้ามใช้กับ 6 โวลต์นะมาดูกับบอร์ด CGDZ ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมเคยทำเป็นคลิป สำหรับโคมไฟฤดูฝนนะครับ มันจะเป็นลดแสงที่ลดลงมาน้อยกว่า ลดลงมามากกว่า yx408 นะครับ มันทำให้ประหยัดมากกว่า แต่ผมว่า yx408 มันพอดีแล้ว เพราะว่ามันล็อกแสงได้ด้วยนะครับ ตัวนี้มันพูดถึงระบบ 6 โวลต์นะครับ 6.4 โวลต์นะครับ คือแบต 3.2 โวลต์ 7.4 ก็คือแบต 3.7 โวลต์นะครับ แบต 3.7 โวลต์ก็พวก 18650 นะครับ แบต 3.2 โวลต์ก็คือแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ เขาพูดถึงระบบ 6 โวลต์ด้วย มาดูบอร์ดตัวนี้นะครับ บอร์ดตัวนี้เป็นชุด kit แม้แต่ชุด kit เขายังพูดถึง 6 โวลต์นะครับ นี่ครับ ผมก็เลย ลองเอา yx408 ที่คิดว่าเป็นบอร์ดที่ มันแจ่มที่สุดละ เพราะมันล็อกแสงได้แล้วก็ลดแสงได้นะครับนี่ความที่มันใช้ดีอะ เอามาเล่น 6 โวลต์ลองดูนะครับ 2 เดือนแล้วไม่มีปัญหาเลยนะครับแจ่มมากนี่ครับ yx408 ตัวนี้ ก็เลยทำคลิปมาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเราใช้ yx408 มา ใช้ในระบบ 6 โวลต์ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟต 3.2 โวลต์ เราซื้อมาให้มันเหมือนกันนะครับ ความจุเท่ากัน อายุการใช้งาน ใกล้เคียงกันนะครับ ผลิตใกล้ๆกันนะครับ เอามาต่อขนานกันนะครับ ขนานกันนะครับ หัวต่อหัว ท้ายต่อท้าย บวกต่อบวก ลบต่อลบ แล้วก็ใช้ BMS แบบ 1 ซีรีส์นะครับ BMS 3.2 โวลต์ 1 ซีรีส์ มาคุมในการชาร์จนะครับ ใช้ที่ชาร์จมือถือชาร์จได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ตัว USB tester วัดไปด้วยนะครับ ถ้าชาร์จเต็มแล้วตัว USB tester ตัวที่วัดแอมป์สีแดงๆนะครับ มันจะไม่ขึ้น มันจะขึ้นเป็นศูนย์ อันนี้คือ แบตเต็มแล้วคือการ balance แบตให้มันเท่ากันนะครับ ก่อนที่เราจะเอามาอนุกรมกัน เราต้อง balance ให้มันเท่ากันก่อน ไม่งั้นถ้ามันไม่เท่ากันมันจะเพี้ยนได้นะครับ มันจะมีปัญหาได้ เสร็จแล้วเราก็เอามาอนุกรมกันนะครับ หัวต่อหัว นี่ฮะอนุกรม2ชุด ผมใช้เป็นบาร์ทองแดงนะครับ มันนำไฟฟ้าได้ดีกว่านะครับ นี่ครับอนุกรมกันก็จะมีหัวต่อท้าย หัวหนึ่งเป็นบวก แล้วก็ลบก็มาต่อขั้วบวกของอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นข้างซ้ายเป็นบวก ข้างขวาก็เป็นลบนะครับ แล้วก็ท้ายมาต่อกัน อย่าเอาข้างบนมาต่อกันนะครับ ไฟลุกนะครับ ร้อนเลยนะครับตัวนี้ ระวังด้วยนะครับ นี่อันนี้บวกซ้ายลบด้านขวาแล้วก็ ท้ายก็ต่อกันนะครับนี่ครับ ขั้วบวกขั้วลบมาต่อกันข้างท้าย แต่ข้างบนนี้อย่าเอามาต่อกันนะครับ มันเหมือนกับเอาขั้วบวกของขั้วลบเอามาใส่กันเลยนะครับ ของแบตอะ ไฟขึ้นนะครับ อันตรายนะ ให้ระวังด้วยนะครับ เวลาทำ นี่ก็เป็นชุดที่ทำเรียบร้อยแล้วนะครับผม อุปกรณ์ขันแบตเมื่อกี้ตัวละ10 กว่าบาทเองอะ พอดีสั่งใน Shopee <laughs> มันถูกดีก็เลยลองสั่งมาดูครับ มันเข้ากับตัวขันแบตได้พอดีเลย โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สงสัยตรงไหนก็ถามใต้คลิปมาเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็เลยมาแบ่งปันนะครับ ก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามมาได้นะครับ จำมากครับ6 โวลต์ลดแสงอัตโนมัตินะครับ มันจะช่วยประหยัดพลังงาน มากๆเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับ เพื่อนๆที่เล่นโซลาร์เซลล์แรกๆอาจจะชอบแสงคงที่นะครับ แต่พอเล่นไปมากๆแล้วจะเริ่มอยากประหยัดพลังงานนะครับ ก็เริ่มจะชอบแบบลดแสงอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าแสงแดดมันไม่ได้หาได้ทุกวันนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ